ปลัดจังหวัดระยองฟิตจัด สั่งกวาดล้างแก๊งค้ายา สนองนโยบายผู้ว่า ชุดปกครองจังหวัดระยอง ระดมกวาดล้างยาเสพติดอย่างต่อเนื่อง จับบังยาเจ๊ปู นักค้ายาขาใหญ่ พึ่งประกันตัวออกมา 15 วัน กลับมาเร่ขายยา ริมถนนโจ่งครึ่ม หาเงินสู้คดี เมื่อเวลา 10 นาฬิกาของวันที่ 13 มกราคม 2568 นายไตรภพ วงศ์ไตรรัตน์ ผู้ว่าราชการจังหวัดระยอง พร้อมด้วย นายกำธร เวหน รองผู้ว่าราชการจังหวัดระยอง นายเรืองฤทธิ์ ประกอบธรรม ปลัดจังหวัดระยอง นายทัศนาเดชา บุญสน ป้องกันจังหวัดระยอง นายไกรยุทธ วิลาวัลย์ เจ้าพนักงานปกครองชำนาญการ นายอนุรักษ์ สกุลพิทักษ์ เจ้าพนักงานปกครองชำนาญการ ฝ่ายปกครองจังหวัดระยอง นายปิยวัฒน์ วัชระเมฆินทร์ เจ้าพนักงานปกครองปฏิบัติการ ชุดเฉพาะกิจปกครองจังหวัดระยอง ชุดปฏิบัติการพิเศษฝ่ายความมั่นคงจังหวัดระยอง เจ้าหน้าที่กองร้อยอาสาจังหวัดระยอง ร่วมกันจับกุมนางสาวชุติมาหรือปู อายุ 33 ปี ซึ่งเป็นชาวจังหวัดระยอง นายณัฐมนหรือบังยาอายุ 52 ปี เป็นชาวจังหวัดระยอง พร้อมด้วยของกลางยาบ้า 149 เม็ดค่ะ จากนโยบายนายไตรภพ วงศ์ไตรรัตน์ ผู้ว่าราชการจังหวัดระยอง ให้เจ้าหน้าที่ฝ่ายปกครองทุกอำเภอ กวดขันจับยาเสพติดอย่างต่อเนื่องค่ะ ทางด้านนายเรืองฤทธิ์ประกอบธรรม ปลัดจังหวัดระยองได้สนองนโยบาย สั่งการให้ชุดปกครองจังหวัด กวาดล้างจับกุมผู้ค้ายา จนไปสู่การจับกุมผู้ต้องหาค้ายา พร้อมด้วยของกลางมากมาย จากการสืบสวนหาข่าว ในพื้นที่ชุมชน มัสยิด มิสยามีอุมมุตาดี ตำบลมาบตาพุด อำเภอเมืองจังหวัดระยอง ได้ร้องเรียนว่ามีกลุ่มผู้ค้ายาเสพติด มั่วสุมจำหน่ายยาเสพติดอย่างโจ่งครึ่มไม่เกรงกลัวกฎหมาย สร้างความเดือดร้อนให้กับประชาชน ก่อให้เกิดปัญหาอาชญากรรม จนสืบทราบว่านางสาวชุติมาหรือเจ๊ปู มีพฤติกรรมค้ายาเสพติด เจ้าหน้าที่จึงได้วางแผนให้สายลับ สั่งยาเสพติดกับนางสาวชุติมาหรือเจ๊ปู และนัดหมายกันที่บ้านหลังหนึ่ง ในชุมชนมัสยิด มิสยา มีอุงมุตตาดี ตำบลมาบตาพุด อำเภอเมืองจังหวัดระยอง โดยเจ้าหน้าที่ได้ดักซุ่มอยู่บริเวณใกล้เคียง สามารถมองเห็นได้ชัดเจนค่ะ เมื่อสายลับไปถึงจุดนัดหมาย พบนางสาวชุติมาหรือเจ๊ปู ยืนอยู่หน้าบ้าน มีท่าทีมีพิรุธ เจ้าหน้าที่จึงได้แสดงตัวขอทำการตรวจค้นนางสาวชุติมาหรือเจ๊ปู เห็นเจ้าหน้าที่ได้มีอาการตกใจพยายามจะวิ่งหนีแต่ถูกเจ้าหน้าที่ควบคุมตัวเอาไว้ได้ พร้อมของกลางทั้งหมด 50 เม็ด นางสาวชุติมาสารภาพว่ายาเสพติดทั้งหมดเป็นของตนเองจริง รับมาจากนายกอล์ฟนิคมพัฒนาในราคาถุงละ 4,000 บาท และนำมาจำหน่ายต่อในราคาเม็ดละ 50 บาท โดยเร่ขายตามริมถนนใครมาซื้อก็ขายโดยไม่เกรงกลัวกฎหมาย ต่อมาเจ้าหน้าที่ได้ขยายผลล่อซื้อยาเสพติดจากนายณัฐมนหรือบางยา สาวประเภท 2 ในพื้นที่ซอยสุเหร่าล่าง ถนนเทิดไทยมุสลิม ชุมชนมัสยิด มิสยามีอุงมุตตาดี พบยาบ้าจำนวน 99 เม็ดค่ะ นายณัฐมนได้รับสารภาพว่ายาบ้าทั้งหมดเป็นของตนเอง และยังรับอีกว่าตนเองเพิ่งได้รับการประกันตัวจากคดียาเสพติดมาได้ 15 วัน แต่ต้องกลับมาเร่ขายยาริมถนนหน้าบ้านพัก เพราะหาเงินใช้หนี้ค่าประกันตัว แต่ก็มาถูกเจ้าหน้าที่ฝ่ายปกครองจังหวัดจับกุมได้อีก และเคยต้องโทษคดียาเสพติดมาแล้วหลายครั้ง ในเบื้องต้น เจ้าหน้าที่แจ้งข้อกล่าวหานางสาวชุติมาหรือเจ๊ปู และนายณัฐมนหรือบางยาในข้อหาจำหน่ายยาเสพติดให้โทษประเภทที่ 1 โดยการมีไว้เพื่อจำหน่าย โดยกระทำเพื่อการค้า นำตัวพร้อมของกลาง ส่งพนักงานสอบสวนสภ.มาบตาพุดเพื่อดำเนินคดีตามกฎหมาย ส่วนนายกอล์ฟนิคมพัฒนา เจ้าหน้าที่จะขยายผลติดตามเพื่อนำตัวมาดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไป News24 สถานีประชาชน พลดาสุวรรณรายงาน